สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่นี้คือ Suzuki จี ดี หนึ่งร้อยสิบ นะครับผมคันนี้เนี่ยจะต้องบอกว่ารถ ห้าพัน โลแท้นะฮะอ่าแต่ว่าคันนี้เนี่ยจอดนะครับผมจอดเอาไว้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็คือเจ้าของเดิมเนี่ยมีอายุประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยพูดตามตรงว่ามันโทรมมากๆในตอนที่แรกที่เจอเพียงแต่ว่าหัวใจสำคัญของเขาคือตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันวิ่งแค่ ห้าพัน โลเท่านั้นนะครับสภาพเครื่องยนต์คือดีมากๆไม่ว่าจะเป็นพวกคาร์บูเรเตอร์ท่อยางอะไรพวกนี้คือถูกเก็บรักษามาเป็นอย่างดีนะครับผมข้อต่อนะครับผมจุดที่เงาก็ยังเงาฉ่ำแผ่นป้ายคำเตือนก็ยังมีครบนะครับผมสิ่งที่คันนี้นะฮะผมทำให้เลยนะครับคือเรียกว่าเหมือน restore ทั้งคันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะฮะ ตอนไปเนี่ยนะครับฝาถังน้ำมันกับรูกุญแจเนี่ยนะฮะคนละดอกกันนะครับผมเพราะว่ามันเคยจอดจนกระทั่งสนิมกินตรงนี้นะฮะ นะครับ จอดจนสนิมกินตรงนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเบ้ากุญแจใหม่ทั้งชุดยกชุดนะครับ สองพัน บาทนะฮะโดยประมาณนะครับอันนี้คือของแท้ซูซูกิเลยนะไม่ใช่ของเทียมนะครับอ่าอันนี้คือข้อแรกนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปให้ข้อที่สองโคมตรงนี้คือขึ้นสนิมเลยนะครับขึ้นสนิมไม่สวยเลยผมเปลี่ยนยกโคมนะคุณผู้ชมไม่ได้เปลี่ยนแค่ข้างหน้าด้วยเปลี่ยนโคมหลังด้วยเห็นไหมฮะไม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับผมนะเท่านั้นยังไม่พออันนี้ไฟเลี้ยวเดิมนะครับไฟเลี้ยวเดิมเขาใช้ได้อยู่แล้วนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะแกนโช้คใช่ไหมครับ ขึ้นตามดครับ ขึ้นเป็นสนิมตามดนี่ครับผมเบิก part อะไหล่ของใหม่แท้ศูนย์เหมือนของป้ายแดงมาเลยนะครับก็คือของป้ายแดงนะหมายถึงว่าคุณจะได้รถคันนี้ที่สภาพโช้คหน้าเหมือนป้ายแดงแล้วซีลแท้น้ำมันแท้ทุกอย่างแท้หมดครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือให้ไปเลยนะฮะอ่ะมาในส่วนของเรื่องชุดสีกันบ้างใครที่เคยใช้ Suzuki จี ดี จะรู้อยู่แล้วว่าชุดสีของ จี ดี เนี่ยไม่ว่าจะเป็นถังน้ำมันหรือว่าชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะครับ ออกมาได้ไม่ถึงปีซีดนะครับผมอันนี้รถถนอมแค่ไหนก็ซีดนะครับโอ้โหยกเว้นแบบจอดอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราทำ ทู เค เต็มระบบเงาฉ่ำสวยนะครับแม้กระทั่งคำว่า Suzuki เนี่ยก็ฝังอยู่ใต้ชั้นเคลือบด้วยทีเดียวนะฮะแล้วเนี่ยครับบางๆนะครับผมอ่าชั้นสี ทู เค อย่างดีนะครับอันนี้ทำให้ทั้งคันขัดสนิมขัดขี้เกลือออกให้หมดนะครับผมบางโคนท้ายเบิกใหม่เพราะมีรอยหมาแทะนะครับผมแล้วก็เบิกให้นะฮะอ่ะโอเคนะครับผมยางอ่าล้อยางนะครับคุณจะเห็นได้ว่ามันลื่นนุ่มลื่นมากๆนะครับผมวงล้อเนี่ยผมขึ้นซี่ล้อใหม่เลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะวงหลังนี่ขึ้นวงใหม่ข้างหลังตรงนี้ให้ด้วยนะครับแต่ยางเดิมนะคุณผู้ชมจะเห็นว่ายางเนี่ยเขาเคยเปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่งนะครับใหม่มากๆส่วนอ่าในส่วนของโซ่สเตอร์นะครับคุณผู้ชมเปลี่ยนใหม่ครับไม่ต้องสืบเลยขึ้นสนิมนะฮะเราเปลี่ยนของใหม่ทั้งชุดไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็พวกคันสตาร์ทอะไรพวกนี้สภาพยังใช้ได้ก็ขัดนะครับผมสภาพสวยนะฮะชุบกันสนิมให้เรียบร้อยเหมือนใหม่อ่าโอเคนะครับผมมาดูในฝั่งนี้กันบ้างนะครับ โช้คเชิร์กอะไรพวกนี้ก็ยังสภาพดีใช้ได้นะครับพร้อมใช้งานนะอ่ะท่อไอเสียพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมฝั่งนี้กันบ้างนะครับจะเห็นว่างานกิฟลัสหรือว่าจุดยึดพวกนี้นะฮะอันนี้เบิกใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เห็นว่าลูกค้าชอบกันนะครับคราวที่แล้วเนี่ยผมเอาสีน้ำเงินมาใส่สไตล์คลาสสิกเนี่ยนะครับคลาสสิกสไตล์นะครับผมเป็นสีดำปกติมันต้องเป็นสีขาวนะฮะพอใส่สีดำคุณผู้ชมหลายท่านชอบมากๆนะครับอ่าคันนั้นก็เลยเราเป็น reference ให้คันนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะจัดให้เรียบร้อยนะฮะยางหน้าหลังนะครับของมิชลินนะครับผมนี่ของมิชลินนะฮะ โอเคนะครับผมก็นุ่มหนึบกันไปนะครับ นอกนั้นก็เรียกว่าเรา restore กันแทบทั้งคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดนี้เราก็เปลี่ยนของใหม่ให้เห็นไหมฮะสายไอ้นี่ของเดิมยังอยู่เลยนะครับอ่ะซีลตรงฝาถังน้ำมันก็ยังไม่ได้ลอกออกเลยนะมันไม่ได้เป็นสีนี้จริงๆต้องเป็นสีเงินนะครับก็ให้เห็นความใหม่เลยนะครับว่าเราทำให้ใหม่จริงนะฮะเรือนใหม่เดิมนะครับผม ห้าพัน โลนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันตัวนี้ไม่ได้สตาร์ทมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับก็สตาร์ทที่เดียวติดนะครับผมนะแต่สมมุติว่าสตาร์ทไม่ติดล่ะทำไงคุณสามารถ กดโช้คตรงนี้ได้ดันมาตรงนี้นะครับมันจะเอาอากาศเข้าไปมากขึ้นก็สามารถสตาร์ทติดได้ง่ายขึ้นนะครับวอร์มเครื่องไว้แป๊บหนึ่งก็จบแล้วนะฮะอันนี้ติดเลยนะครับ ควันขาวไม่มีนะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ติดครบหมด ไฟเลี้ยวอ่าไฟท้าย ไฟเบรก นี่นะฮะ เห็นไหมไฟท้ายไฟเบรกติดครบหมด มาดูไฟหน้ากันดีกว่า ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำโอ้โห มันใส่ยกโคมมันก็ดีอย่างนี้นี่เอง มันทำให้คันนี้กลายเป็นรถ ห้าพัน โลที่เหมือนปลุกชีวิตขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ เรียกว่าเห็นแล้วยังรู้สึกสดชื่นเลยนะครับ ดีกว่าเดิมด้วย เพราะสีเดิมโรงงานเนี่ยตรงนี้ซีดง่ายเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นสีนี้อยู่กับคุณเป็นปีแน่นอนนะครับ โอเคปลอกแฮนด์ผมเปลี่ยนให้ใหม่ ตุ้มไปแฮนด์ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ของใหม่หมดเลยนะฮะ แผ่นลูกยางอะไรพวกนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย คุณผู้ชมได้รถไปคุ้มสภาพแน่ๆนะครับ ดอกที่สองนี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมอ่าก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วกดเลือกค้นหามีให้เลือกสองอย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับผมคุณแค่พิมพ์ แอด นะครับผม นะ แอด แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย ดับเบิลยู หก สาม ห้า แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
อ่ะโอเค รถปี สองพันสิบห้า นะครับ มีเจ้าของ สอง มือเท่านั้น มือแรกเนี่ยขายมาให้มือที่ สอง ตอน หนึ่งพัน โลนะครับ แล้วก็ใช้มาจนถึง ห้าพัน โลตอนนี้นั่นเองครับคุณผู้ชม สภาพสวยใสใหม่กิ๊บยังหลุดออกมาจากโชว์รูมนะครับ คันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะฮะอ่ะเป็นคาร์บูเรเตอร์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ประหยัดขนาดไหน ขี่ทางไกลมี ห้าสิบ โลลิตร อันนี้ผมตกใจมากเลยนะ ครั้งแรกที่ได้ยินนะ ซึ่งในกลุ่มเขาพูดกันแบบนั้นจริงๆนะฮะ แล้วก็เขาเอามาโชว์คำนวณกันจริงๆนะครับแต่ว่าอันนี้คนที่รักรถในรถคลาสสิกนะ ตัวนี้มันคุ้มนะครับ เพราะว่าอ่ะอันดับแรกมันได้ความคลาสสิกได้เป็นคาร์บูเรเตอร์มันไม่จุกจิกนะครับ อันดับที่สองโช้คมันเป็นโช้คคู่ เขาเลยเรียกแซวกันว่ามันเหมือนรถส่งแก๊ส แล้วมันมีคนเอาไปส่งแก๊สจริงๆ ซึ่งมันส่งได้ครับคุณผู้ชม คือโช้คคู่มันแข็งแรงมากๆนะครับ rack ท้ายนะเสริมขาตั้งข้างดีๆหน่อยจบเลยนะครับแบกสัมภาระได้นะฮะเรียกว่าอึดถึกทนนะครับตามสไตล์ซูซูกิเลยนะครับผมอ่ะปกติแล้วเนี่ยรถ restore ถ้าวิ่งมาเยอะแล้วนะครับผมก็จะขายอยู่ประมาณสองปลายๆนะครับแต่คันนี้เนี่ยหัวใจของสำคัญของมันมัน ห้าพัน โลเท่านั้นนะครับผมยกมาในรถที่มันเป็น ห้าพัน โลนะฮะแล้วทำให้สวยเหมือนใหม่ขนาดแกนโช้คเนี่ยเปลี่ยนใหม่ยกชุดให้เลยนะครับเรียกว่านุ่มหนึบแน่นอนนะครับคันนี้นะครับผมขอเสนอราคาแค่เพียง สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วสายสะสมสายเก็บเอาไว้ตั้งโชว์นะครับคันนี้คุณไม่ควรพลาดกับการทุ่มปวงทั้งไมล์น้อยทั้งอะไหล่ทั้งภาษีอะไรทุกอย่าง perfect นะครับผม สามหมื่นสามพันเก้าร้อย รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงอยุธยาปทุมธานีฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมเท่านั้นไม่พอนะฮะบริการที่สองเราตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุด restore มาให้ใหม่พร้อมถ่ายของเหลวมาให้ด้วยนะครับและในบริการที่สามใครที่ดูรถไม่เป็นซื้อรถไม่เป็นคุณอุ่นใจได้เลยครับเพราะเรามีรับประกันหนึ่ง หนึ่งเดือนนะฮะรับประกันตัวเครื่องยนต์หนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยนี่อันนี้คุณฟังไม่ผิดนะไม่จำกัดระยะทางนะครับผมนะเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนะดูแลอย่างดีนะครับพวกสวิตช์อะไรพวกนี้เห็นไหมฮะ อันนี้คือเดิมโรงงานสีสดมาเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณได้คันนี้ไปเนี่ยใหม่กริปใหม่ปิ้งแน่นอนนะครับผม สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ราคาแบบนี้ไม่ต้องคิดนานนะครับผมบอกได้เลยฮะว่าคุ้มค่านะครับบางทีเนี่ยตัดสินใจช้าอาจจะเสียใจไปตลอดก็ได้นะครับผมรถแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยนะครับผมนะแล้วก็รถคันนี้เป็นรถที่ผมหาเข้ามาเองนะครับแต่ว่าให้ ร้านที่ Restore Zoo นะครับเขาช่วยจัดการให้ซึ่งออกมาเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยครับว่าอย่างงี้นะครับผมนะโอเคนะครับผมราคานี้ช้าอดแน่นอนโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า จองก่อนได้ก่อนเท่านั้นนะครับอ่ะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับ เอส ดับเบิลยู หก สาม ห้า S I หนึ่งตัว W หนึ่งตัว หก สาม ห้า นะครับผมใครอยากจะขายรถอยากจะ turn รถนะครับผมเรารับซื้อให้ราคาสูงอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับรับรองไม่ผิดหวังให้ราคาสูงรับรถถึงที่ไม่มีหักและที่สำคัญโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติฟังอีกครั้งนะไม่ต้องรออนุมัตินะคุณผู้ชมรถสวยโอนเงินเลยนะครับมีเล่มพร้อมอะไรพวกนี้เนาะอ่ะคุณจะไม่ต้องรับความเสี่ยงแต่อย่างใดเลยเงินเข้าก่อนคุณค่อยปล่อยรถดีไหมล่ะครับผมนี่กระจกเราก็เปลี่ยนของใหม่มาให้ด้วยนะครับโอเคนะครับผมยืนยันนะฮะว่า part อะไรที่ใส่ไปนะครับผมเรียกว่าแท้กันหมดเลยนะฮะอ่ะสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับถ้ามีเทียมคงแบบนิดหน่อยจริงๆอ่ะ <laughs> ขนาดกุญแจอะไรพวกนี้ยังเบิกแท้ให้หมดเลยนะฮะเอาไปขี่แบบหล่อๆกันได้เลยนะครับผมโอเควันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมฝากเอาไว้ด้วยนะฮะกับร้าน Wolfper Bike ใครที่ชอบฟังสาระความรู้เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เราสอดแทรกให้ทุกคลิปนะครับและในทุกๆสัปดาห์ถ้ามีเรื่องมาอัปเดตผมก็จะมาอัปเดตให้กันในวันจันทร์นะครับผมคุณสามารถเข้าไปนั่งฟังได้นะฮะว่ามีเรื่องอะไรอัปเดตจากกรมขนส่งยังไง อ่ารถรุ่นไหนมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมเราก็จะไปเผือกมาให้คุณลูกค้าได้รับฟังกันนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ